นี่เราก็จะไปปราสาท นะครับ ที่แถวอำเภอสูงเนินนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไงนะแต่ก็
จะเป็น
ลองไปดูนะว่าปราสาทจะมีลักษณะ ยังไงนะแต่ว่าอำเภอสูงเนินนี้เป็น เมืองเก่านะครับโบราณนะฮะ ก็ มีความสัมพันธ์กับคุณ ย่าโมและเมืองนครราชสีมามากเลยนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ จะมีวัดกุดเวียงนะฮะ วัดป่าบ้านดอนนะฮะวัดกุดเวียง นะครับ
กิโล
ปราสาทเมืองแขกนะครับ ที่เราจะไปกัน ลองมาดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะ จะผ่านทางรถไฟนะครับ นะ ซึ่งอันนี้ก็ รถเข้าได้สบายๆนะฮะ ครับ เวียนนะ วิถียูทูบเบอร์นะวิถีคอนเทนต์นะ เจอที่ไหนต้องถ่ายครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาที่ปราสาทโนนกู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามีลักษณะยังไงบ้างนะครับ คือบริเวณของปราสาทโนนกู่นะครับ ปราสาทโนนกู่เป็นปราสาทโบราณขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ เป็นโบราณสถานขนาดเล็กก่อด้วยอิฐและหินทรายนะครับ มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หันไปทางด้านทิศตะวันออกนะครับ จากการขุดแต่งปราสาทแห่งนี้ในช่วงของพ.ศ. 2534 ถึง 2535 ได้พบหลักฐานทางโบราณคดีจำนวนมากนะครับ ซึ่งสันนิษฐานได้ว่าปราสาทโนนกู่น่าจะเป็นศาสนสถานในศาสนาฮินดูที่สร้างขึ้นตามศิลปะนะครับ แบบเขมรโบราณนะครับราวปลายพุทธศตวรรษที่ 15 นะครับ อันนี้ก็เป็น บริเวณของปราสาทนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่า มีอะไรน่าสนใจบ้างโอ้โหอันนี้ นะครับ นะครับ ถ้าใครแบบ สนใจนะครับ เรื่องของจักรวาลวิทยานะครับ ลักษณะ รูปทรงนะครับ ที่อยู่บริเวณ ตรงด้านนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้คือลานประตูทางเข้า นะครับ ก็น่าจะมีการเหมือนกับ บูรณะด้วยนะครับ แล้วก็มี ลักษณะนะครับ สภาพที่ ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันนะครับ ที่ยังพอจะเห็นเค้าโครงรูปของปราสาท นะครับ ปราสาทโนนกู่ตรงนี้นะครับ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ น่าสนใจนะครับ บริเวณด้านข้างๆนี้ก็จะมีฐานอิฐนะครับที่ นะครับเรียงกันอยู่ในบริเวณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูเนาะ นะครับ ว่ามี อะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณ ทางขึ้นปราสาทนะครับ บริเวณข้างๆก็จะมีต้นไม้นะครับขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณนะครับ ทางขึ้นไปบริเวณยอดปราสาทนะครับ ครับ อันนี้ก็จะมีฐานนะครับ เหมือนเป็นฐานศิวลึงนะครับ ซึ่ง อยู่ในบริเวณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น บริเวณปราสาทนะครับ เดินตรงนี้ได้ นะครับ นี่ก็จะมีแท่นหินนะครับ เป็นแท่นศิวลึงนะครับ ประดิษฐานอยู่ในบริเวณมุมนี้นะครับ ครับนี่เป็น บริเวณรอบๆนะครับ ที่เราอาจจะสามารถเห็นนะครับ ลักษณะบางอย่างนะครับ ครับ
ถ้าเราลอดไป มันจะเป็นคนละมิติไหม
น่าจะนะ เวลาลงก็ต้องค่อยๆเดินลงนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างลาดชันนะครับ ครับนี่ ผมจะพาเดินมาดูรอบๆนะครับ บริเวณโดยรอบปราสาทนะครับอันนี้บริเวณตัวปราสาทนะครับ ครับเป็นฐานนะครับที่เป็นที่ตั้งของศิวลึงนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น บริเวณปราสาทนะครับ ถ้าเรา เดินไปดูทางด้านในนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ ตัวปราสาทนะครับโครงปราสาทอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะมีฐานขึ้นไปด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นประตูทางออกนะครับ นี่ก็คือจะเป็นบริเวณโดยรอบๆปราสาทนะครับโนนกู่นะครับ ซึ่งก็ มีความน่าสนใจนะครับ แล้วก็ คิดว่าพวกเราก็ สามารถที่จะเข้ามาเที่ยวชมนะครับ แล้วก็ ดื่มด่ำนะครับกับความวิจิตรนะครับ แล้วก็สถาปัตยกรรมที่ คนในยุคโบราณได้สร้างขึ้นเอาไว้นะครับ ดังนั้นนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น บริเวณโดยรอบนะครับ จริงๆแล้ว เขาบอกว่า ปราสาทโนนกู่เนี่ยอยู่ที่ตำบลโคราชอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ สร้างขึ้นในรูปแบบสถาปัตยกรรมนะครับ แบบเขมรโบราณในช่วงพุทธศตวรรษที่ 15 ก่อสร้างด้วยอิฐและหินทรายนะครับ ประกอบไปด้วยปราสาทประธานตั้งอยู่กลางบนฐานสูงนะครับ ตั้งอยู่ตรงกลางบนฐานสูงนะครับ แล้วก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ด้านหน้าปราสาทมีอาคารวิหารหรือบรรณาลัยสองหลัง นะครับ หันด้านหน้าเข้าหาปราสาทนะครับ แล้วก็ทั้งหมดล้อมรอบด้วยแนวกำแพง มีซุ้มประตูทางเข้าหรือโคปุระอยู่ตรงกลางสองด้าน คือด้านทิศตะวันออกและด้านทิศตะวันตกนะครับ ถัดออกไปด้านทิศตะวันออก มีฐานของสิ่งก่อสร้างนะครับ ลักษณะคล้ายซุ้มประตูทางเข้าอีกชั้นหนึ่ง กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานปราสาทโนนกู่นะครับ ในราชกิจจานุเบกษาเล่ม 53 ตอนที่ 34 ลงวันที่ 27 กันยา พศ 2479 และกำหนดขอบเขตโบราณสถานนะครับเอาไว้นะครับผม นี่ข้อมูลจาก สำนักกรมศิลปากรที่ 10 นะครับ นครราชสีมานะครับครับ ใช่ อันนี้นะครับก็คือบริเวณปราสาทเมืองแขกนะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากปราสาทโนนกู่นะครับ นี่ก็จะเป็น เรียกว่าปราสาทที่ค่อนข้างแบบ เก่าแก่มากนะครับ ซึ่งอยู่ในบริเวณนี้นะครับ อันนี้เราก็ถ่ายให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่า มันมีปราสาทเนาะนะครับ ที่อยู่ในบริเวณนี้ นะครับ ก็คือเป็นบริเวณโดยรอบนะครับ ปราสาทนะครับ ปราสาทเมืองแขกนะครับผม